นี้
งูกินหนูนะครับงูพองูเห็นคนปุ๊บก็ขยับตัวเลยตอนแรกรัดพันหนูนะ งูกำลังกินหนูอยู่เลย หนูตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ตีหน้า
หนูน่าจะตายแล้วแหละ กินเขมือบกึ๊บ กึ๊บ กินหา ตัวใหญ่พอสมควรนะฮะ นี่ความยาวงู
สีสวยจังเลยอ่ะทำไมตอนแรกนึกว่าสองตัว
กินหัวนะ ว่าคนมาจับไปไหมหรือว่ายังไงดี หรือเราไล่ไปยังไงดีอะ
ไม่ต้องหรอกเขาหรอกไอ้พี่แจ็คไฟตรงนั้นมันหลุดออกมา
เอามันเสียมันเสีย
เดี๋ยวเขาไม่ได้ไปไหนหรอกเขาอยู่ใต้บ้านนี่แหละ
หนูตัวใหญ่อยู่นะพูดถึงอะ
สงสารนานาไปเอามาจากไหนเนี่ยเราเพิ่งออกเพิ่งเข้ามาเพิ่งออกไปเมื่อกี้เอง
ค่อยๆเขมือบ เขมือบ เขมือบ ค่อยๆกินค่อยๆกินอย่างสบายใจ หนูตายแล้วแหละ
ตายแล้ว
เขมือบ เขมือบ
คือส้มสงสัยลายทำไมลายมันเป็นแบบนี้
ลายหน้าลายหลังไม่เหมือนกันใช่ไหม
ตอนแรกนึกว่าสองตัว
อืม อาจจะเป็นแบบอาจจะเป็นการใช้กล้ามเนื้ออยู่หรือเปล่ามันก็เลยแบบ ลายเป็นสีนี้
ไม่ใช่เห็นปะจากตรงข้างหน้าตรงข้างหลัง เหมือนนกเหมือนงูคนละตัวเลย
ตอนแรกมันพันอยู่นะมันเห็นเรา หยิบมือถือมาถ่ายมันคลายเลยมันคลายเต็มตัวเพ่นอะ แต่มันเห็นเราไม่ไปเข้าใกล้มันไงมันก็เลยเขมือบต่อ มันพยายามอ้าปากให้กว้างที่สุดเพื่อที่จะกินส่วนหัวและส่วนตัวของหนู คราวนี้มันกินอิ่มแล้วมันก็จะ ขยับไปไม่ไหวแล้วเพราะการคลานมันก็จะผิดเพี้ยนไป ยุงอีก อ่ะพอแค่นี้ก่อน น่าจะกินนาน หนูก็เดี้ยงไปแล้ว